ค่ะ อันนี้คั่วกึ๋นไก่ค่ะ หรือว่าเครื่องในไก่ค่ะ มีตับมีกึ๋นเอามาคั่วใส่กัน ใส่เกลือใส่รสดีค่ะ เครื่องในไก่นี่ก่อนที่เราจะคั่วเราต้องเอาไปนึ่งให้เขาสุกก่อนค่ะ นึ่งให้สุกแล้วถึงจะเอามาหมักแล้วก็เอาไปคั่ว ใส่เกลือหรือว่าใส่รสดีค่ะ ไม่งั้นถ้าเราไปคั่วสดๆแล้วมันจะเละ ต้องนึ่งให้มันสุกก่อนค่ะ คั่วแบบไม่ใส่น้ำมัน ใส่แค่เกลือรสดี คั่วให้เหลืองแล้วมันจะหอม ถ้ามันไม่เหลืองมันก็ไม่หอม คั่วนี้ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ใช้กระทะ ให้ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอาไปลงไปคั่ว มันจะไม่ติดน้ำมัน มันจะไม่ติดกระทะ ถ้าใส่น้ำมันแล้วมัน มันจะมันมาก ใส่น้ำมันมันก็ไม่เหมือนคั่ว คั่วนี่คือไม่ใส่น้ำมัน ต้องคั่วให้มันเหลืองมันจะหอม เสียงตึ้งอ่ะนกพิราบกระโดดหลังคา แบบนี้เข้าไปกินกับแก้มเนาะคั่วแบบเนี้ย กินกับข้าวก็อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย มีทั้งกึ๋นมีทั้งตับ พอแล้ว คั่วให้มันเหลืองมันก็จะหอม คั่วเครื่องในไก่ มีกึ๋นแล้วก็มีตับค่ะ เอามาคั่วใส่กัน คั่วใส่เกลือใส่รสดี คั่วให้มันเหลืองหอมๆ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ